ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี อาฮิมอนสวัสดีนะฮิมอน สวัสดีครับวันนี้พาน้องอันดานะครับ เดินเล่นนะครับวันนี้นะครับ เดินเล่นนะครับ ฝึกในตัวด้วยนะครับฝึกใส่แยงช้างครับแต่เรายังไม่ได้ใส่นะครับเราใส่แค่พรมนะครับผมไว้ก่อนนะครับ ว่าเด็ก เด็กน้อยเราฝึกเองนะครับผมฝึกเองครับ พาน้องอันดาฝึกเดินเล่นนะครับแล้วก็ ฝึกใส่แยงช้างแต่เรายังไม่ได้ใส่นะครับเราใส่แค่พรม กับเชือกที่รัด ท้องนะครับผม ครับอย่าให้ พรมมันตกนะครับผมวันนี้ พี่ควานจะเดิน จะเดินจะตื่นหรือเปล่าเนาะครับเดินไปแล้วจะตื่น หรือเปล่านะครับผม นี่ครับโอ้ นี่ครับพี่ควานก็จะใส่นะครับ ปกติถ้าจะใส่แยงเขาต้องหันหลังมา หันหน้ามาด้านหลังครับวันนี้ก็น้องอันดาจะ เป็นวันแรกนะครับผมวันแรกเออวันที่สองวันที่สองครับเมื่อวานก็ ฝึกเดินช่วงเย็นรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะฝึกอีกนะครับ ก็ธรรมดาครับเด็ก ยังไม่ชินนะครับ ก็จะแบบ เหมือนลิงครับซนเหมือนลิงนะครับผม นี่ครับน้องอันดา
มาโต๊ะตรงนี้เลยโว้ เฮ้ย
ดูครับ แค่นี้ก็ตื่นแล้วครับน้องอันดาของเราครับ ก็ดูนะครับว่าจะเดินจะเป็นยังไงจะตื่นหรือจะ ยังไงต่อนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องอันดาด้วยนะครับวันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรา ไปชมเลยนะครับผมว่าน้องอันดาจะเป็นยังไงนะครับ ครับ สาวน้อยอันดาของเราก็กำลังเดินมานะครับผม โอ้ถือว่าดีครับถือว่าดีนะครับนี่ สาวน้อยคนสวยของเราครับฝึก อีกระดับหนึ่งนะครับผม อ่าฝึกให้ชินนะครับผมฝึกให้ชินนะครับ ดูครับโอ้ดูตาเหลมาฝั่งนี้นะครับดูตา ดูตานะครับ
คิดถึงพ่อควานนะครับ
นี่ครับปกติน้องอันดาจะติดพ่อควานนะครับผม นี่ให้พี่ขวัญม่อนครับเขาเป็นคนฝึกนะครับผมเขาเป็นวัยรุ่นนะครับผมฝึกได้นะครับ อ่าก็มีวิชาการฝึกมาตั้งแต่เล็กๆเลยครับผม
แต่เขาคุมเด็กมายังใหญ่
พ่อควานก็ฝึกได้ครับแต่ตัวพ่อควานนี่รู้สึกว่าจะน้ำหนักเยอะครับช่วงนี้ เลยไม่ไม่กล้าขึ้นน้องอันดานะครับกลัวน้องอันดาจะหนักนะครับ <laughs> ให้พี่ควานได้ฝึกดีกว่านะครับผมนี่ครับดูน้องอันดาคนสวยของเราครับ เดินไปจะรอบหมู่บ้านควานช้างเราครับวันนี้นะครับ จะพาเดินนะครับผม นี่ครับถือว่าดีนะครับผมถือว่าดีนะครับไม่ตื่นนะครับ ครับโอ้ ปกตินี่ไม่เคยขี่น้องอันดานะครับผม จะเดิน อันดานี่จะเดินตามตูดพ่อควานนะครับผม จะเดินตามหลังครับไม่เคยได้นั่งขี่ข้างบนนะครับผม น้องอันดาครับวันนี้ดีนะครับให้พี่ควานม่อนได้ฝึกนะครับผมปกติก็มีที่พี่ควานม่อนนะครับฝึกนะครับผม ฝึกน้องอันดานะครับ
ติดคุณพ่อ ติดก่อนเข้มนี่อยู่พี่คอนมอน
นี่ครับ สมมติจะติด พ่อควานแล้วก็ติดคุณพ่อที่บ้านครับวันนั้นก็มาจากสุรินทร์ก็ติดนะ นี่ครับก็ดูไว้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้น้องอันดาด้วยครับอ่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ที่เขาได้ มีพี่ควานได้นั่งบนข้างหลังนะครับ ปกติพ่อควานก็จะพาเดินนะครับจะเดินตามตูดนะครับจะติดนะครับ วันนี้ให้พี่ควานได้นั่งครับพ่อควานนั่งไม่ได้ครับพ่อควานตัวใหญ่แล้วนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวดูกันอีกทีนะครับผม นี่ก็ดูสาวน้อยของเรานะครับ จะตื่นหรือเปล่าเนาะนี่ครับ โอ้ฝึกใส่แยงช้างนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่แยงครับใส่แค่พรมไว้ก่อนนะครับ ให้เขาชินนะครับผมให้เขาชินพรม ถ้าใส่แยงไปเลยกลัวมันหนักหนักแล้วเขาจะสะดัดสะดัดหลังนะครับผม พอสะดัดหลังแล้วก็ใส่ไม่ได้ครับ นะครับการฝึกก็อาจจะใช้เสียง พูดดังหน่อยครับพี่ควานนะครับผมว่าให้เขาได้รู้ อ่าได้รู้ได้รู้จักเกรงใจ อ่านี่ครับ เล่นก็คือเล่นนะครับผม อ่าฝึกกัน
พี่คอนเข้มไม่ได้เลย
อ่าเห็นพ่อควานไม่ได้ครับเห็นแล้วจะนี่จะติดนะครับจะไม่ค่อยติด
อ่อนพ่อเลยครับผม
จะไม่ติดพี่ม่อนนะครับผมควานม่อนนะครับผมจะไม่ติดนะครับแต่ส่วนมากจะติดพ่อควานเองนะครับผมแล้วก็คุณพ่อนะครับ เราก็เลยให้พี่ควานได้ฝึกนะครับเพราะว่า เขาไม่ได้ติดกันนะไม่สนิทกันนะครับถ้าเรา ถ้าเราฝึกแล้วเขาจะแบบไม่ค่อยเกรงใจ ครับไม่ค่อยกลัวนะครับ อ่าไม่ค่อยได้กลัวนะครับเขาจะเล่นมากกว่าครับเราก็เลยให้พี่ควานได้ ฝึกส่วนมากน้องอนาก็มีแต่เขาแหละฝึกนะครับผม มีแต่พี่ควานม่อนครับฝึกนะครับผม พี่ควานม่อนเขาก็เลี้ยงทั้งพี่ทั้งน้องแต่เล็กมานะครับผม ดูดู นี่ตื่นตื่นคือว่าได้กลิ่นสุนัขนะครับผม ว่าสุนัขเขามานอนที่นี่นะครับผม ดูดูดู ดูตื่น ตื่นว่ากลัวน้องไดมอนด์น้องไดมอนด์อยู่ฝั่งนู้นนะครับดู
ถ้าชูด้วยกันได้สู้กันนะครับ
อยู่ด้วยกันเนี่ยถูกกันครับ จะลองจะลองอยู่ห่างๆนะครับผมเพราะว่าอยู่ใกล้แล้ว น้องอันดาก็จะอันนี้อยู่ครับผมไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ถ้าถ้าเห็นพ่อควานทีไรน้องอันดาจะไม่ค่อยเชื่อฟังพี่ควานนะครับ อ่าพี่ พ่อควานก็จะได้เอฟเอฟ ไกลๆหน่อยนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องอันดาด้วยนะครับผม สาวน้อยคนสวยของเรานะครับผม ก็ฝึกก็พ่อควานไม่เคยได้นั่งเลยนะครับผมไม่เคยได้นั่งคอนะครับ อ่าไม่เคยได้ขี่นะครับผมนี่ครับครั้งแรกครับที่มีพี่ควาน ได้นั่งนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้น้องอันดาด้วยนะครับผม เออนี่ดูครับมาพักอ่ามา
อยู่ครับพี่
มาถึงบ้านก็พักก่อนนะครับผมมากินอ้อยก่อนนะครับมากินของหวานก่อนนะลูกนะ
ไปกินก่อนเลยครับ
มากินของหวานก่อนนะครับผมดูครับเออเออเออ
เอาเออ
จำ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  <laughs> ครับสาวน้อยอันดานะครับ
ให้เรากินแล้วรู้สึก
อย่าชี้เลยลืบด้วยเลยนี่ ฮะ
เราเกียร์จู
ใช่
เอา
นี่ครับดูสาวน้อยอันดาของเรานะครับวันนี้ ความสามารถนะครับเออดูพี่ควันฝึกครับฝึกตบหลังบ้าง
เออเอา
ฝึกตีหลังบ้างนะครับผม ก็ที่เราเห็นใส่โซ่เห็นอะไรก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ว่าเพื่อป้องกันอันตรายต่อน้องช้างและก็พี่ควานด้วยนะครับ เราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะทารุณกรรมนะครับ
เปิดแต่งโป๊ะนอก
ก็ เราแค่ต้องการฝึกเท่านั้นนะครับผม
เอาเออ
เราไม่ได้ แค่ฝึกใส่แยงช้างเฉยๆครับ เพื่อ
โอ้ยแล้วผม
ขออีกแล้วครับ ขอ
เป็นพกรเชื่อไม่ได้เลยครับอ้อนอย่างเดียวเลยครับ
อ้อนอย่างเดียวเลยนะครับสาวน้อยนาของเรา
ไม่ค่อยจะเชื่อฟังพี่คอนเท่าไหร่เลยเนี่ยเนี่ย
อ่ะพี่ควานเอาไปอีกรอบไป
นะครับผม
อ่านะครับเป็นกำลังใจให้น้องอันดาด้วยนะครับสาวน้อยคนสวยของเรานะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยครับทางช่องพังอันดาพลายนพเก้าครับเดี๋ยวให้พี่ควานได้เดินอีกรอบนะครับ
เดี๋ยวมาเจอกันที่
อ่าเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ